เอาล่ะกั๊ปป๋มสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ มาพบกับผม GG Movie แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาสปอยเรื่องจอมยุทธโนหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสนุกมากๆ และถ้าหากคุณผู้ชมอยากรู้กันแล้วนะครับว่าเรื่องราวของหนังเรื่องนี้จะสนุกขนาดไหน เราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยนะครับผม และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ก็หลังจากที่พระเอกนะครับ ได้เข้าปะทะกับกลุ่มมือสังหาร พวกเขาเนี่ยก็ได้ซัดกันอย่างดุเดือด ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ไล่ซัดนักฆ่าทีละคน ซึ่งการต่อสู้นะครับผมก็เต็มไปด้วยความสูสี และทันใดนั้น หัวหน้าของพวกตัวโกงเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และก็ได้เข้ามาซัดกับพระเอก แต่ทว่าทางฝ่ายพระเอกนะครับ ก็มีเจ้าสำนักมาช่วยเช่นเดียวกัน พวกนักฆ่าเห็นดังนั้นนะครับ ก็เลยรีบหนีกลับไป เจ้าสำนักเนี่ยก็ได้บอกว่าไม่ต้องตามไปหรอก ชายคนนั้นคือคุณชายของสำนักอสูร ถ้าเขาเกิดถูกฆ่าตาย สำนักของพวกเราและสำนักอสูรนั้น ก็จะไม่ลงรอยกันอย่างแน่นอน และฉากต่อมานะครับผม อาจารย์กูเนี่ยก็ได้มาหาพระเอก และเขานะครับก็ได้บอกว่าข้าน่ะเป็นคนที่ฆ่าพี่ชายของเจ้า และผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดข้าก็เป็นคนสังหารด้วย แต่ที่ข้าทำไปก็เพราะว่ามีคนสั่งมา ซึ่งแผนการของข้านั้นมันก็เกือบที่จะสมบูรณ์แล้ว แต่ทว่าพยัคฆ์เงิน มันก็ดันแข็งแกร่งมากเกินไป ถ้าเกิดเจ้ายอมบอกข้าแล้วก็ว่าพยัคฆ์เงินนั้นเป็นใคร ข้าก็จะยอมบอกว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลัง การตายของพี่ชายเจ้า ซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับผมไม่ได้ยินดังนั้น เขาเนี่ยก็โกรธมากนะครับ และทันใดนั้นเจ้าสำนักของพระเอกที่ได้แอบฟังอยู่ เขาก็ได้ปรากฏตัวออกมา อาจารย์กูจึงได้ตอบกลับไปว่า ตัวเขานั้นก็มีระดับพลังอยู่เท่ากับเจ้าสำนัก และตัวเขาก็เชี่ยวชาญในเรื่องวิชาการใช้ความเร็ว และไม่มีใครที่จะสามารถจับเขาเข้าคุกได้ และเขาก็จะหลบหนีไปให้ไกลจากสำนักแห่งนี้ ซึ่งเจ้าสำนักนะครับผมก็ได้ตอบกลับไปว่า แต่คนที่ข้าพามาด้วยน่ะ แข็งแกร่งกว่าข้านะสิ จากนั้นอาจารย์ของเจ้าสำนักเนี่ยนะครับก็ได้โผล่มา และได้จัดการกับอาจารย์กู แล้วก็ได้พาตัวเขาไปไต่สวนและรับการลงโทษ และจากนั้นนะครับ อาจารย์ฉางก็ได้มาคุยกับพระเอก และบอกว่าตัวเขาก็รู้อยู่แล้วว่าพระเอกเนี่ยก็คือพยัคฆ์เงิน เพราะเขานั้นสัมผัสพลังของพระเอกได้ ว่าคนที่อายุน้อย แต่มีระดับพลังขนาดนี้ก็ถือว่าพิเศษมากๆ และอาจารย์ฉางก็ได้เล่าให้ฟังว่า เขานั้นเคยรู้จักกับเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ที่คล้ายคลึงกับพระเอก และคนแรกก็คือลูกชายของเขา ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือลูกศิษย์ของเขานั่นเอง แต่ทว่าทั้งสองนั้นก็ได้ตายลง ในการต่อสู้อันดุเดือดเป็นเพราะทั้งสองคนยังฝึกวิชาได้ไม่ดีพอแต่ก็ดันออกไปต่อสู้ซึ่งอาจารย์ฉางก็จะไม่มีวันให้เรื่องแบบนี้นะครับเกิดขึ้นอีกเขานั้นจึงได้อาสาฝึกวิชาให้กับพระเอกนะครับผมเพราะพระเอกเนี่ยก็ทำให้อาจารย์ฉางนั้นนึกถึงลูกชายที่ได้ตายไปนั่นเอง ซึ่งพระเอกนะครับก็ตั้งใจเรียนวิชาอย่างหนักเพื่อแข็งแกร่งยิ่งขึ้นและจะได้สามารถปกป้องคนในสำนักได้และเช้าวันต่อมาเนี่ยนะครับพวกสำนักอสูรก็ได้มายังที่แห่งนี้และพวกเขาก็ได้บอกว่าจะขอท้าสู้กับพยัคฆ์เงินและให้เวลาเป็นเวลา20วันถ้าหากพระเอกไม่มาแล้วก็สำนักอสูรก็จะมาบดขยี้สำนักมนุษย์ให้ราบเป็นหน้ากลองอาจารย์ฉางนะครับก็เลยบอกกับพระเอกว่างั้นก็ไม่มีทางเลือกแล้วและเขาก็ได้พาพระเอกมาที่หอคอยหยวนหลิงซึ่งที่แห่งนี้นะครับผมก็มีนักปรุงยาชื่อดังอยู่ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นหอคอยศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักนะครับผมซึ่งพระเอกเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่หลายวันแต่ทว่าผู้อาวุโส ก็กลับบอกกับพระเอกว่าพลังของพระเอกนั้นแทบจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยและขอให้เขาตั้งใจฝึกฝนต่อไปแต่ทว่าจริงๆแล้วนะครับพลังของพระเอกก็ได้เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแบบที่อาจารย์ช้างเองก็ไม่เคยเห็นใครนะครับทำได้แบบนี้มาก่อนแต่เขาก็จำเป็นต้องบอกพระเอกไปแบบนั้นเพื่อกดดันนะครับให้พระเอกนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและต่อมานะครับผมเพื่อนพระเอกเนี่ยก็ได้บอกว่าตัวเขานั้นได้อาชีพใหม่นั่นก็คือการขายข้อมูลเกี่ยวกับพยัคฆ์เงินและอาชีพนี้มันก็ได้รายได้ดีมากๆเพราะว่ามีพวกคนร่ำรวยจากต่างแดนที่ต่างก็อยากได้ข้อมูลเพื่อนพระเอกนะครับก็เลยบอกว่าพระเอกนั้นรู้อะไรเกี่ยวกับพยัคฆ์เงินอีกถ้าเกิดรู้ก็ให้แบ่งปันด้วยและเดี๋ยวตัวเขาเนี่ยนะครับก็จะเอาเงินมาแบ่งให้พระเอกเนี่ยก็เลยได้ตอบกลับไปว่าพยัคฆ์เงินจะรับคำท้าประลองของพวกสำนักอสูรและทันใดนั้นนะครับสองพี่น้องตระกูลทรงเนี่ยก็ได้มาหาเรื่องพระเอกอีกครั้ง และชวนซิงก็ได้บอกว่าเมื่อกี้เจ้าน่ะพูดว่าพยัคฆ์เงินจะชนะการประลองได้งั้นสินะเพื่อนพระเอกนะครับผมจึงตอบมันก็แน่นอนอยู่แล้วและคนที่อยู่ในสำนักมนุษย์นี้ก็ต้องเชียร์เขาอย่างแน่นอนชวนซิงนะครับผมจึงได้ตอบกลับมาว่าแล้วข้าเนี่ยไม่ได้อยู่สำนักมนุษย์เลี่ยงไงข้าน่ะไม่ชอบเลยนะการที่เจ้าไม่เห็นหัวของตระกูลทรงและไปเป็นพวกเดียวกับไอ้เจ้าพยัคฆ์เงินนั่นซึ่งชวนซิงนั้นก็ได้เข้ามาจัดการกับเพื่อนพระเอกและทันใดนั้นพระเอกเนี่ยนะครับก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้เพราะว่าตัวเขานั้นก็เริ่มทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของพวกตระกูลทรงและชวนซิงนั้นก็ได้ทำการเข้ามาโจมตีเหมยซึ่งเขานะครับก็โดนเหมยซัดจนกระเด็นส่งเฟยจึงได้บอกว่าเจ้ากล้าดียังไง มาโจมตีน้องชายของข้า อย่าคิดไปหรอว่าเจ้าเป็นน้องสาวของปรมาจารย์ที่มีชื่อเสียงเราจะรอดพ้นจากพวกข้าไปได้ ซึ่งส่งเฟยเนี่ยนะครับก็ได้ซัดพลังใส่เหมยและก็ยังบอกอีกว่ามีน้ำยาแค่นี้อย่างนั้นหรือน่าผิดหวังซะจริงซึ่งเหมยนะครับก็ได้ใช้วิชาลมซัดทรงเฟยจนกระเด็นซึ่งทรงเฟยเนี่ยก็ถึงกับตกใจเพราะตัวเขานั้นก็เป็นถึงอัจฉริยะลำดับ9เพื่อนพระเอกจึงได้บอกว่าที่นางแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างรวดเร็วก็เพราะว่านางมีพี่สาวที่เป็นถึงอาจารย์หลักในสำนักนางจึงได้เข้าไปฝึกวิชาในหอคอยหยวนหลิงเจ้าน่ะอิจฉาละสิและต่อมานะครับผมหลังจากที่สองพี่น้องก็ได้ถูกซัดไปจนน่วมซึ่งพวกเขาเนี่ยก็แค้นพวกพระเอกมากๆและจากนั้นตัวโกงนะครับก็ได้เดินทางมาที่นี่ซึ่งเขานั้นก็มีชื่อว่าเหยาหวูเหลียงและเขาก็ได้บอกว่าข้ามียาอยู่ตัวหนึ่งอยากที่จะทำให้พวกเจ้าแข็งแกร่งและมีระดับพลังไปถึงขั้นยินหยางได้ถ้าอยากแก้แค้นแล้วก็จงมาร่วมมือกับข้าจริงอยู่ว่าเจ้าก็อยู่สำนักเดียวกับเจ้าพยัคฆ์เงินแต่ข้าก็รู้ว่าพวกเจ้านั้นเป็นศัตรูกันและข้าเองก็มีเงื่อนไขอยู่นั่นคือตระกูลทรงจะต้องมารับใช้ข้าผู้นี้ซึ่งสองพี่น้องเนี่ยนะครับผมก็กำลังยืนงงกันว่าจะเอายังไงกันดีแต่ทันใดนั้นพ่อของทั้งสองเนี่ยก็ได้ออกมาคารวะแล้วก็บอกนะครับว่าเขานั้นจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ตนแข็งแกร่งขึ้นข้าผู้นี้เคยถูกเจ้าพยัคฆ์เงินยามศักดิ์ศรีลูกผู้ชายและข้าจะทำให้มันได้รู้ว่าใครก็ตามที่มามีเรื่องกับตระกูลทรงมันผู้นั้นก็จะต้องตายซึ่งตัวโกงนะครับก็ได้ให้ยาลึกลับบางอย่างมาและเขาก็พูดว่าดื่มมันซะสิแล้วมันจะปลุกพลังในกายเจ้าข้าหมายถึงพลังด้านมืดน่ะและถ้าหากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับและสำหรับวิดีโอนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดี